เชื่อไหมว่ามีอีกหลายคนยังไม่รู้ว่า SC Asset เป็นของตระกูลชินวัตร จุดเริ่มต้นของ SC Asset ไม่ได้มาจากบ้านเดี่ยวหรือคอนโดหรู แต่มาจากอาคารสำนักงานชินวัตรทาวเวอร์ โดย SC Asset ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เดิมทีชื่อบริษัท FFP จำกัด ก่อนเปลี่ยนเป็น OAI Property จำกัด เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นใหญ่ ถูกครอบครองด้วยตระกูลชินวัตร ในปี สองพันสาม ถูกเปลี่ยนมาเป็น SC Asset และเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในปีเดียวกัน ตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปี SC Asset ก่อตั้งมาแล้วกว่า แปดสิบหก โครงการ ครบทั้งแนวราบและแนวสูง ไม่ว่าจะเป็นคฤหาสน์หรู บ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม คอนโด บ้านพักตากอากาศ และอาคารสำนักงานให้เช่า ซึ่งมีแนวโน้มการเติบโตเฉลี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี และเกือบทุกปี SC Asset มักครองแชมป์ตลาดบ้านหรู ราคา ยี่สิบ ล้านบาทขึ้นไป แบรนด์หรูขึ้นชื่อที่ได้ยินก็รู้สึกถึงความอลังการ เช่น คฤหาสน์หรูแกรนด์แบงกอกบูเลอวาร์ดเริ่ม สามสิบถึงหกสิบ ล้านบาท
เดอะเจนทรีเริ่ม ยี่สิบห้า ล้านบาท
บ้านพรีเมียมตากอากาศบูเลอวาร์ดทัสคานี ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด SC Asset มีสินทรัพย์รวมกว่า หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท รายได้รวมปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ที่ สองหมื่นสามร้อยสอง ล้านบาท และกำไรสุทธิ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ล้านบาท แล้ววันนี้คนที่นั่งเก้าอี้ประธานก็คือ คุณณัฐพงษ์คุณากรวงศ์ลูกเขยคนเก่งของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร แบบนี้ SC Asset ยังถือว่าเป็นอาณาจักรของตระกูลชินวัตรอยู่ไหม